กลับมาพูดคุยกันในรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพในช่วงสุดท้ายนะคะพี่ตั้มคะ
ครับผม
ช่วงนี้นะคะเราจะพูดคุยกันเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นนะคะแน่นอนที่สุดเลยค่ะเป็นใครไปไม่ได้นะคะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะน้องเป้ค่
น้องเป้
สวัสดี
ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุยกันเรื่องแคลเซียมนะคะที่ดูแลเรื่องกระดูกแล้วก็ฟันของเรานะคะเมื่อ
ครับ ครับ
ค่ะ
กี้มีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะว่า
อืม
มันจริงๆอยู่ในอาหารก็เยอะ
ค่ะ
อืม
นะคะแต่เราไม่แน่ใจว่าวันวันหนึ่งที่กินเข้าไปเนี่ย
พอแค่ไหน
อ่า
เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายหรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะวันนี้ก็เลยต้องเรียกน้องเป้มาช่วยเราเป็นโดยเฉพาะเลย
ใช่ ครับ ครับ ครับ
นะคะวันนี้น้องเป้มีอะไรมาบ้างเห็นเต็มเลยเนี่ย
ค่ะ แน่นอนผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของแคลเซียมอยู่เยอะมาก
ค่ะ
ครับ
นะคะ เพราะว่าในทุกๆวัยเขาต้องการแคลเซียม
ค่ะ
ไม่เหมือนกัน
ครับผม
อืม
อืม
นะคะแต่ทุกๆวัยต้องการ
อ่
แน่นอนครับ
มักจะขาดไม่ได้
า ค่ะ
นะคะจึงเป็นอาหารเสริมพื้นฐานที่เราอยากจะเอามาฝากกันในวันนี้
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
นะคะ ในในส่วนเริ่มต้นที่วัยเด็กกันเลยดีกว่า
ครับผม
ค่ะ
นะคะ พออยู่เข้าวัยประมาณสัก สาม ปี เริ่มเคี้ยวได้เนี่ยนะคะ
อืม ครับ
อืม
เราก็สามารถให้เสริมแคลเซียมให้กับเขาได้
ครับ
ค่ะ
ซึ่งแคลเซียมที่เราเสริมเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบของเม็ดเคี้ยวหรือเหมือนกับขนม
อืม
ขนมค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เสริมแคลเซียมอันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่าชุดของแคลซีน
เป็นชุดของแคลซีนมีทั้งหมด
ชุดแคลซีน
ใช่
แปลว่ามีหลายรส
นี่เลย สี่กระปุกด้านหน้านี้เลย
ใช่ค่ะ
ครับผม
นะคะแคลซีนนะอ่
มีสี่รส
ครับ
า
สี่รสชาติด้วยกันนะคะ
มีรสอะไรบ้างเอ่ยครับ
ไม่ว่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่
นี่ด้านหน้าสตรอเบอรี่ครับผม
รสส้ม นะคะ รสนม
รสส้ม
แล้วก็รสโกโก้
ครับ
อืม
นะคะ พี่ตั้มไปให้ทายว่าโอเค
รสนม
<laughs> ยังไม่ทันจะถามเลย
จะคือจะหยิบ
ขอชิมได้ปะ
จะหยิบมาชิมเลย
เขาให้ชิม
ค่ะ
จะหยิบมาชิม
ปะ
ให้
แก่
เลย
ให้ค่ะค่ะ
แล้วนะ
อืม จะหยิบมาชิมเลยมานี่เลย
เออแกไม่ออก อ่อน
<laughs> จะบอ
เห็นแล้วอยากชิม
แอ
กว่ารสนมกับรสโกโก้เนี่ยเป็นรสที่ยอดฮิตขายดี
อื
อืม
มากๆ แต่ว่ารส
ม
อืม
ส้มกับสตรอเบอรี่ก็ก็เขาเรียกว่า
ไม่แพ้กัน
ไม่แพ้กันนะคะ
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยพอพูดถึงแคลเซียมเขาจะนึกถึงนม
เรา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 ชิมกันจริงจังเหมือนกันนะเรา
ใช่
ครับ ขออนุญาตเลยครับ
ได้เลยค่ะ
เพราะว่าว่าจะขอตั้งแต่เมื่อกี้แล้วครับ
อันนี้คือเคี้ยวได้เลยไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะเป็นเม็ดเคี้ยว
ครับ
อ่ะเขาก็จะเป็นเม็ดนะคะคุณผู้ชมเป็นเม็ดเหมือน
อืม
อืม
ก็เหมือนขนมนะ
เหมือนนมอัดเม็ดอะไรอย่าง
ใช่เหมือนนมอัดเม็ด
อ่า
เงี้ยแต่ว่าลักษณะจะเป็นเหมือนขนมมากกว่า
ค่ะ แล้วก็ใส่แคลเซียมเข้าไป
อือหือ
ครับ
เสริมเข้าไปแทนที่เราจะกินขนมอะไรหวานๆนะคะ
ไม่ต้องปิด
เราก็ให้เอาเอาทั้งกล่องเลยใช่ไหม
ค่ะ น้องเป้พูดไปจ้ะ
<laughs> แทนที่
พี่
อร่อยนะ
จะให้
มดทานอืม
ขนมกินขนมอะไรแบบไม่มีประโยชน์นะคะ อันนี้เราก็เสริมประโยชน์ให้กับลูกน้อยเข้าไปด้วย
ครับ
อืมแล้วหนึ่งเม็ดเนี่ยค่ะเขามีปริมาณแคลเซียมเนี่ย
ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
มีประมาณ ห้าสิบ มิลลิกรัมต่อหนึ่งเม็ด
เด็กๆเนี่ยต้องทานแปดร้อยเด็กหนึ่งถึง
อืม
ใช่
สิบขวบเมื่อกี้ที่พี่เชอรี่บอกไว้
ครับ
เอ่อใช่ค่ะ หนึ่งถึงสิบ ขวบ แต่พอพอมากกว่า
ครับ
สิบ ขวบเนี่ยเป็นช่วงแบบเขาเรียกว่าเอ่อความสูง
ค่ะ
ยืดยืดตัว
ก็
ครับ
นะคะก็จะต้องการมากขึ้นเป็น
ต้องการพันสอง
หนึ่งพันสองร้อย
พันสองห้าสิบพันสองกี่เม็ดอะ
เอาแปดร้อยก่อน ถ้าเกิดหนึ่งถึงสิบขวบแปดร้อยเนี่ย
อ่ะ
อาหารทั่วไปเด็กๆเขาจะได้สักเท่าไหร่ครับเป๊ะ
ก็ประมาณ สองร้อย
ประมาณสองร้อยก็เหลืออีกหกร้อย
นะคะ ใช่ค่ะ
อืม
ก็ประมาณ
นะ
กินมา
ห้าร้อย
อืม
ถึงหกร้อย เพราะฉะนั้นแคลซีนเนี่ยเอาพี่ตั้มเอากลับเหรอคะ
เดี๋ยวพี่ต้องเอาที่เหลือกลับ
เอารสไหนดีคะ
คุณผู้ชมมันอร่อยจริงๆหยุดไม่ได้แล้วอะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ นะผู้ใหญ่น่าจะชอบด้วยโอเคเหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีกหกร้อยดังนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
การรับประทานแล้วตรงนี้ก็คือทานเป็นขนมไปได้เรื่อยๆเลย
ได้ประมาณวันหนึ่งก็
ครับ
สิบถึงสิบห้า เม็ด
ครับผม
นะคะถามว่าถ้าเกิดวันนั้นเด็กเขากินเยอะหน่อยกินไป
อืม
ยี่สิบ เม็ดได้ไหม
ครับ
คำตอบก็คือได้ไม่อันตราย
ครับ
นะคะแต่ว่าแคลเซียมเนี่ยมักจะมีผลข้างเคียงนิดหน่อย
ครับ
ค่ะ
คืออาจจะทำให้ท้องผูกเพราะฉะนั้นเรา
อ๋อเหรอ
อืมอันนี้สำหรับเด็กถูกไหมครับ
เราทาน ทั้งทั้งเด็กและผู้ใหญ่
อ๋อเด็กผู้ใหญ่
คือ
ด้วยค่ะ
ด้วย
เราทานในปริมาณน้อยๆก็ท้องผูกเหรอคะ
เอ่อน้อยๆอาจจะไม่ท้องผูกแต่ว่าบางคนนะคะขึ้นอยู่กับระบบ
แค่บางคนเท่านั้น
ความไว
ความเอ่อใช่
ความไวในการรับรู้อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
อื
<laughs> ระบบการย่อยของแต่ละคนการ
ม
ครับ
ขับถ่ายนะคะซึ่ง
ค่ะ
อืม
ถ้ามันมีผลทำให้ท้องผูกเราก็ดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆเท่านั้นเอง
อื มค่ะเออวันละสิบเม็ดได้เลย
นะคะค่ะ
แล้วก็นอกนั้นก็ไปทานเอาจากอาหารได้ด้วย
อาหาร
ใช่
เหมือนกัน
ที่ทาน
ดื่ม
ใช่ไหมคะ
ทั่วไป
นมค่ะ
ครับ
ทีนี้
อืม
ในคุณพ่อคุณแม่ที่อยากให้ลูกตัวสูง
ค่ะ
ใช่เพราะว่าลูกบางทีอยู่ท้ายแถว
ครับ
นะคะอยากให้ลูกไปอยู่หัวแถวหัวแถวคือตัวสูง
จะ
อืม
นะคะทีนี้อาจจะได้รับแคลเซียมเพียงพอและแต่ที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่ต้องดูแลให้เขาพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ
สูงเร็วครับ ครับ
อืม
แล้วก็มีการออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะก็จะทำให้เพิ่มความสูงได้ดีขึ้น
อืม ครับอืม
น้องเป้คะเราทานเรารู้สึกว่ามันมีรสหวาน
ครับ อืม
มันจะมีโทษกับฟันไหมคือฟันผุไหม
อืม ก็ถ้าทานตัวเนี้ยแนะแนะนำว่าก่อนนอนก็ต้องแปรงฟัน
อ
มันหวานืน้ำตาลเหรอครับหรือหวานจากเอ่อน้ำตาลที่อยู่ในนม
ม
หวานจากน้ำตาลเป็นเป็นสารปรุงรสที่เราใส่เข้าไปให้มันรู้สึกอร่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะน้องเป้มันเป็นรสนมเนี่ยพี่อยากรู้ว่าเราเอานม
ค่ะ อืม
ที่มีแคลเซียม
ครับ
มาอัดเป็นเม็ด หรือเราใช้แคลเซียมแล้วมาปรุงรสให้เหมือนนม
อืม ทั้งสองอย่างก็คือเราเอาเหมือนมีนมผงอยู่นิดนึง
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ปรุงรสให้อร่อยขึ้นด้วยแล้วก็ใส่
ครับ
อืม
ตัวแคลเซียมเข้าไปเลย
ครับ
อื
ครับ
นะคะ
น้องเป้พี่ไม่ได้เอากลับแล้วมั้งหมดแล้วล่ะ
ม อร่อยจริงๆพี่ตั้มหนูหยุดไม่ได้จริงๆอ่ะ
หมดแล้วใช่ไหม พี่มดทานไปกี่
อืมขอบพระคุณ
คุณผู้ชม
เม็ดแล้วคะ
ครับที่ยังแบ่งนะอืม
ไม่เกินหรอก
พี่พี่ว่าน่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยนะคุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะชอบนะเพราะว่า
อ่ะ ค่ะ
อืม
รับประทานได้ก็มีประโยชน์เหมือนกัน
ใช่
ผู้ใหญ่ก็ทานได้เหมือนกัน
นะ ทานได้
ใช่ค่ะมีไว้ที่โต๊ะทำงานอะไรอย่างนี้ก็ได้
ครับอืม
อื
นะคะ
ม
โอเคเยี่ยมมากๆเลย
มีหลายรสชาติ
มีสี่รสให้เลือก
ครับผม
ใช่
นะคะ ก็สามารถเลือกได้ตามความชอบได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะตัวต่อมาล่ะน้องเป้
ตัวต่อมาก็อยู่ในตระกูลของ แคลดีแม็ก
ครับ
นะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ของ
อืม
Giffarine ตัวที่เป็น แคลดีแม็ก เนี่ยจะมีอยู่สองแบบด้วยกัน
ครับ ขออนุญาตหยิบเลย
ค่ะ
ค่ะ
นี่เลย
ก็จะมีในขวดสีแดงอันอันนั้นก็จะเป็น สี่ร้อย มิลลิกรัม
ครับผม
อืม
นะคะขวดสีทองก็จะเยอะขึ้นมาหน่อยก็จะมีปริมาณแคลเซียมอยู่ หกร้อย มิลลิกรัม
อ
ตัวนี้หกร้อยนะคืรับ
ค่ะ
ม
ที่บอกว่าความพิเศษของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ใส่แคลเซียมเข้าไปอย่างเดียวค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
คือเขาใส่
มีเขียนไว้
ใช่วิตามินดีและแมกนีเซียมที่
วิตามินดี
อืม
ช่วยเพิ่มการดูดซึมแคลเซียมให้ดีขึ้นด้วย
ครับ
วิตามินดีเราทราบว่าช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเมื่อกี้ที่เราคุยกับพี่เชอรี่ไปอะนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
แต่แมกนีเซียมล่ะเขาช่วยในเรื่องอะไรเอ่ย
ช่วยในการดูดซึมเช่นกันนะคะ
อืม
อืม
เพราะว่าเจ้าตัวแคลเซียมเนี่ยเวลาเราใส่เข้าไปหกร้อยเรากินเข้าไปหกร้อยเนี่ยมันอาจจะดูดซึมได้ไม่ครบทั้งหกร้อย
ทั้งหกร้อยใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะมันอาจจะมีต้องใช้ตัวช่วยในการดูดซึม
อืม
ซึ่งวิตามินดีกับแมกนีเซียมเป็นสองตัวที่ดีที่สุดที่ช่วยในการดูดซึมได้
แมกนีเซียมเนี่ยถ้าเกิดเรารับประทานอาหารธรรมดาแมกนีเซียมอยู่ในไหนคะ
อืม
แมกนีเซียมก็มีอยู่ทั่วไปเป็นเป็นแร่ธาตุ
ครับ
อืม
นะคะอาจจะมีอยู่ในพวกผักผลไม้ก็มี
อืม
ค่ะ
นะคะแต่ว่าทีนี้อาจจะได้ปริมาณที่ไม่เพียงพอหรือว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ตอบได้ไม่ชัดนักว่าอาหารตัวนี้มีแมกนีเซียมเท่าไหร่
ครับ
มีพอไหมอะไรอย่าง
อืม
ครับ
เงี้ยค่ะการที่เราได้รับเสริมเข้าไปก็จะอยู่ในปริมาณที่เพียงพอแล้วก็เหมาะกับความต้องการ
อื
อืม เรียกว่าครบถ้วนดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างในวัยเราเนี่ย
ม ครับ
ก็รับประทานหนึ่งเม็ด แล้วก็นอกนั้นรับจากอาหารได้ไหม
อ่า ได้ค่ะก็คือในวัยในวัยทำงานเขาจะต้องการแปดร้อยมิลลิกรัมต่อ
ครับ
ค่ะ
วันใช่ไหมคะ
วัยทำงานแปดร้อย นะครับ
ค่ะก็ทานเจ้าตัวแคลดิแมกหกร้อยก็ได้
ครับ
อืม
ก็น่าจะได้แคลเซียมประมาณหกร้อยมิลลิกรัมและหลังจากนั้นเราก็ดื่มนมหรือรับจากผักหรือผลไม้
อืม
ครับ
อืมก็
ก็ได้
อืม
น่าจะเพียงพอ
ค่ะ
ครับ
แต่สำหรับคนท้องเนี่ยก็ทานสองเม็ดเพราะพี่เชอรี่บอกว่าพันสองไง
หรือว่า ใช่
อืม
ค่ะแล้วก็อย่างที่เป้บอกเด็กวัยกำลังเจริญเติบโตในช่วงประมาณ
ค่ะ
แปดถึงสิบห้า ปี สิบห้าถึงสิบหก ปีประมาณนี้ค่ะ
อืม
ครับ
ช่วงนี้ความสูงเขายืดตัวเยอะก็
ครับ
ค่ะ
อาจจะให้เจ้าตัวแคลดิแมกหกร้อยบวกกับการดื่มนมเยอะๆหรือ
ครับ
อืม
บางทีกินแคลดิแมกหกร้อยสองเม็ดเลยก็ได้
ครับ
ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
เออสองอย่างในทานทานควบคู่กันได้ไหมอย่างเช่นพี่มดติดใจมิลแคลซีนมากเลย
อืม
อา
ตอนกลางวันเราก็ทานมิลแคลซีนไป
ค่ะ
แย่งน้อง ๆทาน
อื
เออแล้วก็
ม
เออ
แบบว่าตอนก่อนนอนเนี่ยเราก็รับประทานแคลดิแมกหกร้อยมันไปตีกันไหมคะ
อ่าไม่ตีกันค่ะแต่ว่าก็ดูปริมาณแคลเซียมด้วย
อ
ครับ
ถ้าเรากินแคลดีแมกหกร้อยหนึ่งเม็ด
ืม ค่ะ
ครับ
อ่ะกินมิลแคลซีนเสริมเข้าไปกินโกโก้แคลซีนเสริมเข้าไปก็ได้
ค่ะ
ครับ
นะคะก็ถ้าเราทานตัวนี้สองเม็ดและเรามาทานตัวอื่นเสริมไปอีกมันอาจจะเยอะเกินไป
ครับ
อ
อ
อื
ื
ืม
มเราต้องดูปริมาณตามความต้องการของร่างกาย
ม
อืม
เสริมเข้าไปนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแคลเซียมมักจะไม่ไม่มีอาการเกินหรอก
ครับ
เพราะว่า
มันใช้ทุกวันนะ
มันใช้ทุกวันหนึ่งแล้วก็มันกว่าจะดูดซึมเข้าไปเนี่ย
อืม
ครับ
มันค่อนข้างยากแล้วก็จาก
อ
อืม
อาหารเนี่ยมันก็ถือว่าไม่เพียงพอ
ืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เสริมเติมเข้าไปในปริมาณที่เหมาะสมดีกว่า
อืม แล้วจะมีการสะสมไหมครับ
ค่ะ
ทานเข้าไปเยอะ ๆ อย่างเช่น โอเค วันเนี้ยพี่เกิดทานเข้าไป สอง เม็ดนะ พันสองร้อยมิลลิกรัม
ค่ะ
แล้ววันนี้ทานข้าว ทานนมเยอะหน่อย
อืม
เราจะไปสะสมแคลเซียมในร่างกายเยอะกว่าทุกวัน แล้วเอาไว้ใช้วันอื่นได้ไหมครับ?
ได้ค่ะก็คือมันมันก็มีการเอาไปชดเชยกับที่ร่างกายเราดึงแคลเซียมออกจากกระดูก
อืม
อ
ไป
ครับ
นะคะแล้วที่เหลืออย่างเงี้ยมันก็สะสมอยู่ในกระดูกซึ่ง
ืม ค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นการดีนะคะแต่ว่าที่ว่าไม่ให้กินเยอะจนเกินไปอย่างเช่นวันหนึ่งกิน
อืม อืม
สี่ห้า เม็ดอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าเยอะ
ครับ
อื
เกินแต่ถ้าเกิดกินแคลดีแมกอ่ะอย่างมากสุดเนี่ยก็จะเป็น
ม
ครับ
แคลดีแมกหกร้อยสองเม็ด
สองเม็ดก็
ครับ
ใช่ไหมคะ
พอแล้วอืม
ก็เป็นพันสองเราอาจจะมีการดื่มนมไปด้วย
ครับ
มีการทานมิลค์แคลซีนไปนิดหน่อยอันนี้ก็ยังถือว่าไม่ไม่ไม่เยอะเกินไปค่ะ
ครับ ยังโอเคอยู่ครับ
อืม ค่ะ แต่ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้เนี่ยค่ะรับประทานได้ทุกคนเลยไหมคะ ทั้งแคลดิแมกและทั้งแคลซีมีข้อห้ามอะไรบ้างไหมคะ
ทานได้ทุกคนนะคะแต่ว่ามีข้อห้ามอยู่นิดนึงก็คือคนที่ป่วยเป็นโรคนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะ
ค่ะ อืม
นิ่วนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะนิ่วทางเดินปัสสาวะก็จะมีทั้งนิ่วในไต
ครับ
ค่ะ
นิ่วในกระเพาะปัสสาวะนิ่วในกรวยไตทุกอย่างเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม
ครับ
เรายังไม่ให้กินแคลเซียม
อืม
อื เพราะเมื่อกี้ที่พี่เชอรี่บอกไว้อะเนาะเออ
ถ้า ใช่ ถ้าจะกินต้องปรึกษาคุณหมอก่อนว่า
ครับ
ค่ะ
กินดีหรือเปล่า มันเกิด คือบางทีเนี่ยนิ่วมันอาจจะมีการสะสมของเกิดจากเอ่อมีถ้ากินแคลเซียมเข้าไปเนี่ยก้อนนิ่วมันอาจจะโตขึ้น
โตเร็วขึ้นว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ใช่
ครับ
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไอสาเหตุการเกิดนิ่วนี่มันไม่ได้มาจากการกินแคลเซียมนะคะ
ครับ
มันอาจจะเกิดจากการที่เราดื่มน้ำน้อย
อืม
อืม
บางทีเรากินผัก
ค่ะ
ยอดอ่อนๆที่มีแบบผลึกของแคลเซียมออกซาเลตสูงๆ
ครับ
อ๋อ
นะคะ มันมันมาจากอาหารน่ะ
มันมาจากอย่างอื่นไม่ใช่แคลเซียมแต่การกินแคลเซียมเนี่ยอาจจะไปกระตุ้นหรือว่า
ใช่ ไปไปเพิ่มทำให้ก้อนนิ่วโตขึ้นได้
คนที่เป็นโรคอยู่แล้วเนี่ยจะทำให้ไป
อืม ครับ
ใช่
กระตุ้นให้โตขึ้นแต่ไม่ได้ทำให้เกิดโรค
อืม
ค่ะ
ถูกไหมคะ
แล้วเขาจะมีคนที่เป็นนิ่วแล้วขาดแคลเซียมไหมครับ
ที่
มีไหม
อืม
เป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปได้ค่ะ เพราะว่ามันมันไม่ได้ก้อนนิ่วอ่ะมันไม่ได้เกิดจากแคลเซียมค่ะ
อืม เกิดจากแคลเซียม อืม
อืม
ก็คือบางทีคนที่เป็นนิ่วอาจจะมีกระดูกบางกระดูกพรุนด้วย อันนี้ค่ะ
ครับ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณหมอว่าเขาจะพิจารณาว่าเขาจะรักษากระดูกพรุนหรือจะรักษานิ่ว
ครับ อืม
อ
หรือหรือยังไงเขาเขาต้องเรียกเรียกว่าศึกษาประโยชน์และ
ืม
ครับ
ค่ะ
ผลผลของตัวที่เอาไปรักษา
จัดลำดับก่อนหลัง balance ให้ดี คุณหมอจะดูแลให้
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แคลเซียมในของเราเนี่ยค่ะน้องเป้คะเป็นแคลเซียมเหมือนกันกับที่อยู่ในนมวัวไหม
เหมือนกัน คือความจริงแล้วอ่ะแคลเซียมที่เราใช้เป็นแคลเซียมสกัดมา คืออยู่ในรูปแบบของแคลเซียมคาร์บอเนต
ครับ
นะคะหรือว่าเป็นแคลเซียมอะไรก็ตามที่เอ่อเขาเรียกว่ามันไม่ได้สกัดมาจากธรรมชาติเพียวๆ
ค่ะ อ
ครับ
มันมีการดัดแปลืงโครงสร้างเพื่อให้มัน
ม
อืม
ดูดซึมได้ง่ายขึ้น
อ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าเราดื่มนมวัวไป
ืม
คุณภาพของแคลเซียมก็กับไออันที่เรากินเนี่ยก็คุณภาพใกล้เคียงกัน
อืม อ
ครับ
ื
นะคะ
มเรียกว่าสามารถได้บางคนบอกว่าอ่ะแล้วมันจะเหมือนฉันกินนมกินอาหารกินงาดำดีกว่าไหมแล้วแคลเซียมอันนี้อาจจะไม่เหมือนเป็นสกัดมาอะไร
อืม
ครับ
อย่างเงี้ยไหม
ค่ะแต่ว่าพอเบ็ดเสร็จและร่างกายจะดูดซึมไปใช้อ่ะมันจะอยู่ในฟอร์มที่สามารถดูดซึมได้เหมือน
ค่ะ
อื
กัน
อื
ม
ค่ะ
ม
แล้วที่บอกที่มีการไปตัดแต่งหรือว่าอะไรให้ร่างกายดูดซึมได้ง่ายเนี่ย มันคือกลไกอะไรครับ ใช่เป็นการตัดต่อพันธุกรรม จี เอ็ม โอ อะไรอย่างเงี้ยป่ะ ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่ไม่เกี่ยวค่ะเป็นเรื่องของโครงสร้างของโมเลกุลค่ะ
อ๋อ ครับ
อืม
อาจจะทำให้อยู่ในรูปแบบที่เอ่ออยู่ในรูปแบบผงแล้วมันเสถียรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หรือว่าบางครั้งเอ่อการสกัดมาจากนมวัวเนี่ยอาจจะต้องใช้กรรมวิธีแล้วก็ต้องใช้นมวัวเยอะมากๆ
ค่ะ
อืม
ถ้าเปรียบเทียบกับอะไรก็ตามที่เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการ
ครับ
อาหารมันเริ่มขาดแคลน
อืม
โลกของเราก็จะคิดมาว่าอะไรก็ตามที่สามารถผลิตอาหารที่จำเป็นสำหรับมนุษย์ได้ในปริมาณเยอะๆ
อืม
แล้วปลอดภัยเขาก็จะมีวิวัฒนาการนั้น
ครับ
ในการผลิตอันนั้นออกมาซึ่งสามารถใช้ได้เหมือนกันดูดซึมได้เหมือนกันมีประโยชน์ต่อร่างกายเหมือนกันแต่ผลิตได้ง่ายกว่า
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
คงตัวกว่า
อืม
เขาก็เลยเลือกอันนี้มาใช้
ครับ อืมครับ
ค่ะ น้องเป้คะแล้วในแคลซีนกับในแคลดีแมกเนี่ย
ครับ
มันมีความแตกต่างกันยังไงคะคือถ้าเกิดพี่แบบ
อืม
อยากจะกินแต่มิลค์แคลซีนเลยได้ไหมคือไม่กินอันนู้นได้ไหม
อ๋อค่ะในแคลซีนเราจะเน้นเหมือนเด็กเราก็จะให้อะไรที่เป็นอาหารมากขึ้นก็
ครับ อื
ค่ะ
ม
คือจะมีแคลเซียมมีโปรตีนจากนม
อืม
ครับ
มีสารสกัดจากนม
อืม
ครับ
นะคะส่วนในแคลดีแมกเนี่ยก็จะมีแคลเซียมวิตามินดีแมกนีเซียมช่วยในการดูดซึมนอกจากนี้เขายังใส่พืวกเอ่อ
ค่ะ อ ม
แร่ธาตุต่างๆที่จำเป็นกับ
ค่ะ อืม
ผู้ใหญ่ใส่เข้ามา
อื ม
ค่ะ
ด้วยนะคะ
อืม
เรียกว่ามีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน อย่าไปแย่งของเด็กกิน
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่ากลับชอบแย่งนะ
<laughs> ให้รับประทาน ค่ะ
อ่า
<laughs> โอเค
อ่ะ น้องเป้คะ เมื่อกี้ข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยที่เราคุยกันไปเนี่ยค่ะ เห็นอยู่ด้านหน้าอันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้เป็นโบรชัวร์ค่ะ
ค่ะ
เป็นเป็นเขาเรียกว่าแผ่นพับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับแคลเซียมนะคะ
ครับ
บางคนฟังไปแล้วจดไม่ทัน
อืม
ครับ
แล้วอยากเอาไปขยายงานนะ
อ่
อืม
คะ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับแคลเซียม
า ค่ะ
ประโยชน์ของแคลเซียม แคลเซียมมันดียังไง
อื
ครับผม
แต่ละวัยต้องการแคลเซียมเท่าไหร่
ม
ครับ
เพื่อที่ว่าจะเป็นข้อมูลช่วยเราตอกย้ำอีกทีนึงว่าการรับประทานที่ถูกต้องควรจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
ครับ
อืม ในนี้ก็คือมีข้อมูลหมดทุกอย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้เลยว่าแคลเซียมคืออะไรโรค
ครับ
ใช่
อืม
ต่างๆที่จะเกิดขึ้นคืออะไร
ใช่โดยเฉพาะ
ครับ
วัยไหน
โรคกระดูกพรุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าวัยไหนต้องการแคลเซียมอะไรยังไงเท่าไหร่บ้างเนี่ย
ครับ
ครบถ้วนสีสันสวยงาม
สีสันสวยงาม
ครับ
อยู่ในนี้เลย
ค่ะ
นะคะ อันนี้คือเป็นสื่อหรือว่าเป็นมันเรียกว่าเป็นตัวช่วยดีกว่า
ตัว
เป็นตัวช่วย
อ่า
ช่วย
เป็นเครื่องมือช่วย
ค่ะเป็น
ค่ะ
นะครับ
เครื่องมือช่วยเอาไว้ได้เลยเหมือนกันนะคะสำหรับท่านที่สนใจ
ครับ
บางคนอาจจะแบบว่าก็ไม่ได้อยากจะไป
อืม
ขายเขยอะไร แต่ว่า
ครับ
เราไปอ่านเป็นความ
อืม
ครับ
รู้ก็ได้เหมือนกันนะ
ใช่
ครับ
ค่ะ
นะคะมีติดเอาไว้
แต่ต้องบอกอย่างนี้คุณมดเดี๋ยวนี้เนี่ยนะผู้บริโภครุ่นใหม่เนี่ยเขาต้องการข้อมูลอย่างนี้
ค่ะ
ข้อมูลวิชาการตอบให้รู้เลยว่าอยากรับประทานเสริมร่างกายเนี่ยมาจากไหนมีประโยชน์อะไรไม่ต้องค้นคว้าเครื่องมือนี้ตอบได้หมดเลย
จริง ค่ะ อืม อืม เรามีแหล่งอ้างอิงเรียบร้อย ถ้าเกิดบางท่านอาจจะกลัวว่าข้อมูลเอามาจากไหนจ้าเขียนเองหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ
อืม ครับ
เรามีแหล่งอ้างอิงเรียบร้อยนะคะ สามารถตรวจสอบความถูกต้องได้เลยทีเดียวนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ น้องเป้ค่ะ หรือเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ที่มาให้ความรู้กับเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับน้องเป้ครับครับและท่านผู้ชมครับอย่าลืมเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมของรายการเรานะครับทางเว็บไซต์ครับ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท Giffarine Channel ดอท คอม ครับ
หรือเข้าไปตามคลิกไลค์เราได้เลยนะคะ ที่รายละเอียด Facebook ที่ขึ้นด้านล่างนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เราสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ